ใครมาแต่เช้าครับเนี่ย อาปู่สวัสดีครับ ปู่ตื่นเช้าเลย โอ้โห
ไม่เป็นไรลูกหนูบ่นอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะวิ่งไปเล่นกับเขาเหรอเดี๋ยวเขากัดเอา
โอ้วันนี้เบียร์ได้เห็นตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับเนี่ย
อืม
โอ้โห เมื่อคืนนี้นอนไหนครับปู่เมื่อคืนเตางอย
เตางอย
โอ้
นั่นอยู่เตางอย
ครับปู่นั่งตรงนี้ ไปเช็ดให้ ตัวมันยังอันอยู่เลย
อ๋อนี่ตรงที่เจ้าหน้าที่มาเนี่ย
ใช่ครับ
เออ
ยังเปียก หมอก
อืม เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องเลย
ใช่ไหมครับ
สวยงามสวยงาม
บรรยากาศได้
กลัวรถเหยียบแล้วก็ไม่เอาลงมา กลัวรถเหยียบ กลัวรถเหยียบแล้วไม่เอาลงมา
วันนี้ปู่ก็มาแต่เช้านะครับ พร้อมทีมงาน วันนี้หมอกก็ เพชรแล้วก็เตรียมสวนเราเด้แต่เช้าๆนะครับ พี่นั่งตรงนี้ได้ครับ
ครับครับ
เห็นบ่
ตรงนั้นเด็ก
ฮะ
มีลานปูนอยู่
เป็นหยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองขวบ
นั่งเลยครับ
อันนี้พี่บ่าวเบียร์บอกครับ
ครับ
โอ้ เพิ่งได้เจอตัวจริง
หุงเขา หามุมนั่งกันได้นะครับ โมจิก็ มาฮ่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 าอยู่นี่แหละมันจิเปื้อน ไปนอนอยู่ไป เดี๋ยวเปื้อนนะอยู่นี่แหละ เพชรเอามาไว้ ไปเดี๋ยวเปื้อนเนาะ เนาะ เดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อนเดี๋ยวเปื้อน เอาลงมาบ่ เอาจับ เกาะให้ดี เกาะดีดี เกาะดี เกาะดี เอออ่ะ
เดี๋ยวพี่เบียร์ดูก่อนนะหาจอบ
เอาไว้ไหนดีพี่
ตอนจบมันมีเสียง
ไว้บนบ้านก็ได้มั้ย
ข้างบนบ้านมา ไป
ปิ้งไหม
ขึ้นบนบ้านเลยให้ไปล้างเท้าให้มันแน่ปุ่น
นี่บอกมันเปียกเหมือนน้ำมันเสีย
บอไปเปียกบะคักเลยหมอ
เปียกน้ำในหลังกระบะรถ
ยิ้มไม่เสมอ
ไปไปไปขึ้นไป เอาไปไปไป ไปครับไปไว้ที่ไหนไป
ตรงกระเบื้องนี่แหละมันจะ
ไปนี่เหมือนไปแล้วไปมาไปมา ไปมาไปไป ไปแล้ว ต้องคู่ไว้พี่น้อง
เมื่อคืนนี้นอนไหน
ก็ไปเอาเทียนเก็บไว้อย่างเสียไปใช้
เทียนเก็บไว้
คืนนอนตรงไหน
มันจะได้กิน หุงข้าวเหรอ
สกลใครอยู่สกลเยอะแยะ รีสอร์ท
<laughs> ปู่ก็มาเล่นแต่เช้า อ่ะโอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ